เสร็จแล้วจ้าพ่อพี่น้องจ้ามาเด้อจ้าเด้อมากินน้ำยากะทิกับสาวโคราชขนมจีนน้ำยากะทิลูกชิ้นปลาพ่อพี่น้อง น้ำยาปลากระป๋องแซ่บๆยั่วๆกับสาวโคราชจ้าผักเครื่องเคียงก็มีตามนี้เลยจ้าพ่อพี่น้องจ้า มาเด้อจ้าเด้อพ่อพี่น้องมากินกับสาวโคราช ท้องร้องละจ้ามาจ้าพ่อพี่น้องหอมๆเลยจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้พบกับสาวโคราชสวีเดนสาวโคราชกินแซ่บตามเคยเด้อจ้าเด้อ วันนี้สาวโคราชพาพ่อแม่พี่น้องมากินนี่เลยจ้ะ ขนมจีนน้ำยากะทิ ลูกชิ้นปลาพ่อพี่น้องน้ำยาปลากระป๋องพ่อพี่น้องจ๋า ใส่ปลากระป๋องนัวเข้มข้นเลยจ้านี่ เอาพี่น้องจ๋ามาเด้อมากินกับสาวโคราช ขอโรยเม็ดกระถินก่อน นี่เลยจ้ะ เอาแบบแซ่บๆไปเลยพ่อพี่น้องหอมๆไปเลยจ้ะ มาจ้ะมาจ้ะมากินกับสาวโคราชเด้อผักโรยเลยจ้ะ นี่ มาเด้อพ่อพี่น้อง น้ำลายแตกละ <laughs> นัวมาก เข้มข้นพ่อพี่น้อง ขออนุญาตใช้ทั้งมือทั้งส้อมคือเก่าพ่อพี่น้องจ๋ามาจ้ะ มะระ ขนาดกินท้องยังร้องค่ะพี่น้อง โดด สะระแหน่ ม่วนเลยจ้ะพ่อพี่น้องผัก บอกเลยว่าแซ่บมาก นัว แดดส่องมาพี่น้อง วันนี้มีแดด อยากกินน้ำยากะทิ นัวจ้ะพี่น้อง ลูกชิ้นปลา ลูกโดดพ่อพี่น้อง บอกเลยว่านัวมาก ผักไผ่ใหญ่ จะหมดไหมนี่พ่อพี่น้องหลายจน <laughs> ท้องกระร้อง นัว เข้มข้นว่ะพี่น้อง นัวมาก หอมกระชายพ่อพี่น้อง ตกใจ สามี ลูกชายไม่อยู่ค่ะพี่น้อง ออกไปเล่นกับเพื่อน บอกเลยว่าสุดยอดมาก นัว แซ่บมากค่ะพี่น้อง <laughs> สมอยากจ้ะ สำหรับคลิปนี้สาวโคราชขอลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีมีชัยทุกท่านจ้า